สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาติวในส่วนของตัว MSU- EPT กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาพูดในส่วนของตัวที่มันเป็น grammar เนาะ grammar ในข้อสอบ MSU- EPT มันจะมีอยู่ 25 ข้อนะคะ อันนี้อ้างอิงจากตอนที่ไปสอบเมื่อประมาณช่วงปีที่แล้วนะคะ ในรอบของเดือนธันวาคมนะคะ คิดว่าแนวข้อสอบยังจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ คะแนนเต็มจะเป็น 100 คะแนน แบ่งออกเป็น grammar 25 conversation 25 listening 25 แล้วก็ reading 25 นะคะ ในส่วนของตัว grammar เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่หลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวล เพราะว่ามันออกมาเป็นตัวของ error นั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องเช็คทุกจุด เพื่อที่จะได้ทราบว่าตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยมันควรจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า โดยปกติส่วนตัวหวานเองถ้าเกิดทำข้อสอบ error เนี่ยหวานอาจจะไม่ค่อยมานั่งโฟกัสที่การแปลณตอนแรกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่แปลนะ มันจะได้แปลอยู่ แต่ว่าในตอนแรกที่ดูข้อสอบเนี่ยหวานอาจจะดูก่อนว่าตำแหน่งที่คำเหล่านั้นเขาอยู่อ่ะมันอยู่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเราเข้าใจหลักไวยากรณ์หลัก grammar อย่างเงี้ย เราอาจจะสามารถเลือกคำตอบแบบที่เราไม่ต้องแปลเลยก็ได้นะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูในโจทย์ข้อนี้ที่หยิบมากันนะคะ เขาพูดว่า many of the students found the professors explain quite unclear โอเค คราวนี้เรามาดูกัน ขอเช็คไปทีละจุดก่อนแล้วกันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเช็คไม่ต้องเป็น A B C D ก็ได้นะ อันไหนที่เรา get แล้วว่ามันน่าจะแบบว่าเข้าใจได้ง่ายกว่า แล้วก็เรียงไปตามนั้น คราวนี้เอาส่วนตัวของหวานนะ หวานก็จะพาดูจุดที่หวานค่อนข้างมั่นใจก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวสีดำจะเป็นตัวที่เป็นประโยคของเขาที่มันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ตัวสีสีเหล่านี้นะคะ สีเขียวม่วง น้ำเงิน แล้วก็ส้มเนี่ย มันจะเป็นจุดที่แทน A B C D ในข้อสอบ ก็คืออันไหนมันผิดเราต้องวงอันนั้นเนาะ อย่างข้อนี้จุดที่มันถูกต้องเลยก็คือตรงนี้ เห็น apostrophe s ไหมคะ apostrophe s เนี่ย ตรงนี้เป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของ คำแสดงความเป็นเจ้าของแล้วยังไงต่อ ตรงนี้เนี่ยคำแสดงความเป็นเจ้าของมันจะต้องตามด้วยคำนามนะคะ จะต้องตามด้วยคำนาม อย่างเช่น Tom's house, Sarah's car, Jenny's husband อะไรแบบนี้นะคะ ไอ้พวก apostrophe s ในเสียงที่เราออกไปอ่ะ ตรงนี้เนี่ยด้านหลังจะต้องตามด้วยคำนามหมดเลยนะคะ นอกจาก apostrophe s เหล่านี้เนี่ย พวกที่มันเป็น possessive adjective ก็จะต้องตามด้วยคำนามเหมือนกันนะคะ เช่น my, your, our, Their, his, her, its เหล่านี้เนี่ยจะต้องมีคำนามตามหลังเสมอเลย แต่ว่าก่อนนามเนี่ยมันอาจจะมี adjective มาก่อนก็ได้ หรือจะมี adverb มาขยาย adjective อีกทีนึง แล้วค่อยเป็นคำนามก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วยังไงยังไงเนี่ยหลังพวกคำแสดงความเป็นเจ้าของก็ต้องมีคำนามนะคะ อย่าง apostrophe s ตรงนี้เนี่ยมันจะแปลว่าของ แต่อย่างเช่น my ตรงเนี้ย my มันก็จะแปลว่าของฉัน your ของคุณ our ของพวกเรา their ของพวกเขา his ของเขา her ของเธอ its ของมัน เหล่านี้ยังไงยังไงก็ต้องมีคำนามตามหลังเหมือนกัน เพราะมันแปลว่าของเหมือนกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกัน คำว่า explain ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคำกริยา โอเคไหมคะ และถามว่าจุดตรงนี้เนี่ยหลัง apostrophe s มันต้องเป็นคำนาม แต่เผอิญว่าในโจทย์เขาให้มาเป็นคำกริยา นั่นหมายความว่าจุดนี้ก็คือผิดเลยนะคะ อาจจะเขียนเป็นคำอื่นก็ได้ เช่น explanation หรือว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าหลัง apostrophe s จะไม่สามารถเป็นคำกริยาโดดๆเดี่ยวๆได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่ผิด ถ้าเกิดต้องกากบาทก็ต้องวงที่ข้อนี้นะคะ คราวนี้หลายคนก็ถามต่อว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนั้นเนี่ยมันเป็นคำประเภทไหน คำนาม คำกริยา คำคุณศัพท์ หรือว่าคำกริยาวิเศษ จุดนี้เนี่ยค่ะ เราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของ suffix ก็คือคำลงท้ายของแต่ละประเภทคำ ถ้าเกิดว่าเราพอจำได้ เราก็จะพอทราบเลยว่า อ๋อ โอเคเนี่ย คำเนี้ยที่เราแปลไม่ออกเนี่ยนะ มันเป็นคำประเภทไหนนะคะ ถามว่ามันจำได้ง่ายไหม หวานบอกเลยว่าจะต้องทำข้อสอบบ่อยๆ มันถึงจะผ่านหูผ่านตาได้บ้าง หรืออ่านบ่อยๆ บทความต่างๆนานาเนี่ย ถ้ามีเวลาว่างก็พยายามอ่านทำข้อสอบ reading เข้าไปก็ได้ เราจะเริ่มชินคำศัพท์มันจะไหลเข้ามาของเราเอง แต่ว่ามันก็จะมีหลายคำนะคะ ที่มันไม่ได้มี suffix แต่เราต้องรู้เองจากความหมายว่ามันเป็นคำประเภทอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ต้องลงลึกไปอีกทีนึง แต่วันนี้เราจะพูดคร่าวๆแบบเกริ่นๆไว้ก่อนว่าเราสามารถที่จะดูเทคนิคแบบนี้ได้ยังไงบ้างนะคะ สรุปว่าข้อนี้ข้อที่ explain สีม่วงนะคะ เป็นข้อที่ผิด ต่อมากันค่ะ เราจะมาเช็คตัวสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มกันนะคะ ว่าทำไมจุดนั้นเนี่ยมันถึงถูกและได้ข้อผิดไปแล้วเนาะ ต่อมานะคะ ตัวสีน้ำเงินกับตัวสีส้มเนี่ย คือมันมาจากfound the professor explain quite unclear ข้อนี้อย่างที่บอกว่า explain มันผิดไปแล้ว อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น explanation แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีโครงสร้างประโยคนึง เขียนแบบนี้ก็คือ find something ตามด้วย adjective adjective ก็คือเป็นคำคุณศัพท์ที่เราใช้ขยายสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งข้อนี้ถ้าเกิดเรามาดูตัว find ก็คือ found นี่แหละนะคะ เพราะมันเป็นกริยาช่องที่ 2 ของ find ส่วน something ก็คือ professor explanation ส่วนตามด้วย adjective นั่นก็คือคำว่า unclear unclear ก็แปลว่าไม่ชัดเจน ตัวนี้เวลาเราแปลความหมายปุ๊บ เราจะรู้สึกว่ามันเป็นคำที่เป็นคำคุณศัพท์ เพราะคำคุณศัพท์เราเอาไปขยายคำอื่นๆ เช่น hot ร้อน ร้อนเอาไปขยายอะไรก็ได้ เช่น อากาศเป็นคำนาม อากาศร้อน ร้อนเอาไปขยายอากาศ หรือน้ำซุปร้อนอย่างเงี้ย ร้อนก็ไปขยายน้ำซุปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น unclear มันเป็นคำที่เราเอาไปขยายคำอื่นๆ คำนามอื่นๆเหมือนกัน เช่น การอธิบายไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยก็ได้ รูปภาพไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้คำว่า unclear มันถูกต้องนะคะ และทำไมตัวสีน้ำเงิน quite มันถึงถูกเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็น adverb กริยาวิเศษนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะแปลว่าค่อนข้าง ตำแหน่งของ adverb เนี่ยมันสามารถที่จะอยู่หน้า adjective ได้นะคะ ซึ่ง adverb สามารถอยู่หน้า adjective เพื่อขยายได้ นั่นหมายความว่าในเมื่อ unclear มันถูกและมันเป็น adjective quite ที่มันเป็น adverb ก็สามารถอยู่หน้า unclear ได้เหมือนกัน จุดนี้มันก็เลยถูกต้องทั้งคู่ ต่อมาเรามาดูกันที่จุดสีเขียวนะคะ ว่าทำไม the students มันถึงถูกต้อง ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะคุ้นๆหลักๆแล้วก็คือการใช้ many เนาะ many เนี่ยมันก็คือแปลว่าเยอะแปลว่ามากนั่นแหละนะคะ จะตามด้วยคำนาม นับได้พหูพจน์ เช่น many students อะไรแบบนี้นะคะ มันทำหน้าที่เป็น adjective สามารถนำหน้าคำนามพหูพจน์ได้เลย ส่วน much ตรงนี้จะตามด้วยคำนาม นับไม่ได้นะคะ เช่น much time much water อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยแล้วไอ้ตัว many of คืออะไรนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันมีความหมายว่ามากเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ตามด้วยคำนามพหูพจน์แบบที่ทำหน้าที่เป็น adjective เอาง่ายๆก็คือว่าถ้าเราเห็น many of นะคะ มันจะสามารถตามด้วย many of The แล้วก็ตามด้วยคำนามพหูพจน์อะไรว่าไปนะคะ เช่น many of the student อันนี้ได้ มันพูดถึงส่วนหนึ่งของกลุ่มใหญ่นะคะ ส่วนหนึ่งของกลุ่มใหญ่ เราอาจจะไม่ต้องพยายามไปนั่งจำความหมายก็ได้ว่า many กับ many of มันต่างกันยังไง เอาแค่เห็นภาพบ่อยๆ ว่ามันใช้ต่างกันยังไงก็พอนะคะ หรือนอกจากตามแบบนี้แล้วอาจจะตามด้วยพวก those หรือ these อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เช่น many of those who studied at MSU อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ พูดถึงกลุ่มคน หมู่คน หรือพหูพจน์ หรืออาจจะตามด้วยพวกคำแสดงความเป็นเจ้าของก็ได้ค่ะอย่างเช่น many of the students อย่างเงี้ยก็ได้ หรือ many of our students อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ พวก possessive adjective ตรงเนี้ยเราสามารถใช้แทนคำว่า our ได้หมดเลย my your our their his her its นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น many เฉยๆ ตามด้วยคำนามพหูปกติไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็น many of เนี่ยลองสังเกตดูว่า เอ๊ะ มันมี the หรือเปล่านะ มันมี these มี those หรือเปล่านะ หรือมันมีพวกคำแสดงความเป็นเจ้าของแล้วตามด้วยคำนามพหูพจน์หรือเปล่านะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆ อธิบายเทคนิคง่ายๆ แต่ถามว่าจะทำยังไงให้มันเข้าใจจะต้องเจาะลึกไปอีกทีหนึ่ง ต้องเรียนแต่ละเรื่องตามลำดับ แต่ก็คิดว่าการอธิบายข้อสอบง่ายๆแบบนี้อาจจะสามารถช่วยให้ทุกท่านที่อาจจะมีเวลาน้อยได้เทคนิคไปตัดตัวเลือกออกบ้างได้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อน จะพยายามอัดคลิปเรื่อยๆทุกๆวันนะคะ วันละคลิป 2 คลิปลงเข้าไป แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ